สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคม 2566 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีธนู ในครึ่งเดือนหลังนี้จะมีดาวสำคัญที่ย้ายคือดาวราหู นะคะ ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม เวลา 6:22 น.ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 15 ตุลาคม เวลาเที่ยง 13 นาทีและดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 16:45 น.นะคะ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยก็จะเริ่มปลอดโปร่งมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่า หลังพระราหูย้ายออกไปเนี่ยนะคะ เขาก็ เบานะคะ ก็เริ่มโปร่ง เริ่มคิดอะไรออก เริ่ม ที่เหนื่อยล้าบางคนก็เหมือนเจ็บป่วยเจ็บ ออดออดแอดแอดบ้างก็อาจจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วก็ทำอะไรก็เหมือนกับโล่ง ความคิดความอ่านกระจ่างมากขึ้นนะคะ คนลัคนาราศีธนู ดวงของคุณเนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะมีความปลอดโปร่งมากนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะ การใช้จ่ายเงินเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะคะ ก็ยังสูงอยู่และก็ ยังมองเห็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยก็มีมากมายนะคะ เข้ามาเยอะ งานค่อนข้างที่จะ มีเข้ามาเยอะ ปัญหาก็เข้าไปมาเยอะด้วยเช่นกันนะคะ ลักษณะที่ว่างานมีปัญหาก็ตามมา งานมีก็ยังดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย คุณอาจจะต้องทำตัวยุ่งๆไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าพอยุ่งๆไว้เนี่ยมันก็เหมือนเราก็ไปตามกระแสอย่างเงี้ย พอเรายุ่ง มันก็ ปัญหาอะไรมันก็อาจจะน้อยลงก็ได้ เหมือนเราแก้เคล็ดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะ มีความคิดความตั้งใจอยากจะลงทุนอะไร ใหม่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะติดขัดอยู่นะคะ ก็ต้องรอไปอีกสักพักนะคะ ก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะทำอะไรใหม่ๆได้ดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็ คนที่มีคู่มีแฟนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ความรักของคุณเนี่ย ก็อาจจะติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ แต่ว่า ปัญหาความเครียดความกดดันนี้ อาจจะ ไม่ได้ถึงกับว่าหนักหนาสากรรจ์นะคะ แต่อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ไม่พอใจแล้วก็ บางทีก็ อยู่ๆก็เหมือน เราเคยอดทน เราเคยอะไรได้ เราเคยไม่ได้ทุกข์ใจมากมาย แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีความเครียดบ้าง มีความคิดบ้างอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ช่วงนี้เนี่ยก็ไปโฟกัสเรื่องงานจะดีกว่านะคะเพราะว่างานรู้สึกว่าจะเด่นนะคะเกี่ยวกับคนลัคนาราศีธนูส่วนคนที่มองหาคนคุยก็มีโอกาสพบรักเช่นกันนะคะก็เป็นความรักที่โอเคดีอยู่แต่ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะถึงจะ ลงเอยหรืออะไรกันได้เพราะช่วงนี้ดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีเดี๋ยวดาวพระศุกร์ย้ายไปมันก็อาจจะผ่อนคลายมานิดนึงเนี่ยนะคะแต่ว่าพอย้ายไปเนี่ยมองเห็นยังจะเล็งดาวราหูอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้ดาวศุกร์ย้ายไปเยอะๆหน่อยเนี่ยนะคะก็อาจจะดีขึ้นนะคะทีนี้ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณไหว้พระขอพรด้วยก็ดีนะคะ ไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนดูแลเรานะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูมีแนวโน้มที่จะมีการเดินทางได้ด้วยนะคะคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ มองเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณมีอะไรติดขัดทำอะไรที่ เหมือนกับว่านึกไม่ออก ให้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะก็จะเริ่มหาแนวทางได้ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือปรับเปลี่ยนเลยก็ได้จะซื้อบ้านซื้อรถ ได้เหมือนกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นนะคะ ในของคนลัคนาราศีธนูก็อย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดมากคนลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่เราคิดมากแล้วก็สับสน มีความเครียดอะไรบางอย่างบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะเราอาจจะคิดไปไกลเกินก็ได้นะคะเพราะพยายาม คือ ล้อมกรอบตัวเองอย่าไปคิดเกินเลยนะคะอย่าคิดมากเกินไปให้คิด อยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ยดีกว่านะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูก็อย่าลืมเนี่ยนะคะสร้างกุศลกันบ่อยๆโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ การงานนี้จะเด่นชัดนะคะแล้วก็ การเงินเนี่ยมี ช่องทางใช้จ่ายเงินยังเยอะอยู่ และความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็ ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคปัญหาใดๆก็ไม่ได้มากมายดูแล้วก็ยังไปได้อย่างสบายอยู่นะคะ ส่วนคนที่จะรอคอยแฟนก็มีโอกาสพบนะคะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับว่าจะต้องลงเอยกันไวๆนะคะให้ชะลอไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทำบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ